รังแคเยอะ คันหนังหัว หอมแดงแก้ได้จริงหรือ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ คนรังแคเยอะ รังแคบนหัวนะพี่น้องนะ แล้วก็มันคัน อาการคันบนหัวนี่คันจนเวลาเกานี่เกาจนถลอกปอกเปิกเบิดนะ แบบมันคันแฮงนะพี่น้องนะ อยู่บ่เป็น หุนหวยแฮงนะ ไผมีอาการที่ว่าบ่ต้องไปซื้ออิหยังทั้งนั้นนะพี่น้องนะ เพราะว่ามันเปลืองตังค์โดยเปล่าประโยชน์ แบบเฮามาใช้แบบของในครัวบ้านเฮานะ บ้านเจ้าก็มีนะครับ แบบบ่ต้องเสียตังค์แม้แต่สลึงเดียวเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันหาได้ในครัวแล้วก็มาทำตามนี่ รับรองว่าจาก 3-4 เที่ยนี่ อาการรังแคหรือว่าอาการคันหัวนี่ หายนะ อันนี้อีหลีนะพี่น้องนะ วิธีนี่วัดกะของดังๆ แพงๆ ได้เลยนะพี่น้อง ว่าอันใดดี เอามาเปรียบ เอามาเทียบกันได้เลยนะครับ มาแบบประหยัดแต่เห็นผล มันแม่นอีหยัง ทำจังใด ตามเบิ่ง หอมแดงบ่ต้องซื้อ เพราะว่าในครัวบ้านเจ้ามีอยู่แล้ว แม่นบ่ <laughs> ปอกเปลือก นี่มันออก ปอกเปลือกแห้งมันออกซื่อๆ นะพี่น้องนะ ปอกออกซื่อๆ เนี่ยนะ ล้างน้ำสะอาดนะพี่น้อง ล้างน้ำได้แล้วเฮากะใส่ครกนะ ใส่ครกลงไป แล้วก็ตำ ตำให้มุ่น ตำให้ละเอียดเท่านั้นเองนะพี่น้องนะ ตำให้มันละเอียดละเอียดไปเลย ละเอียดแบบนี้นะพี่น้องนะ ต้องละเอียดจังซี่เลยนะครับ นี่จังซี่ก็ถือว่าละเอียดแล้วนะ <laughs> ได้ตามที่ต้องการแล้ว เฮาผสมน้ำนิดนึงนะพี่น้องนะ นิดเดียว นิดเดียว ประมาณพอให้มันเป็นน้ำๆ นะพี่น้อง อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นี่จังซี่เลยนะครับ เสร็จแล้ว สูตรกำจัดรังแคบนหัว อาการคันหนังศีรษะนะพี่น้อง ส่ำนี้เอง ง่ายๆ บ่เสียเงินจักสลึง <laughs> เอาในครัว <laughs> วิธีใช้ให้จก อันนี้นะพี่น้องนะ เอาจังซี่เลยนะครับ จังซี่ ไปชโลม ไปชโลมหนังหัว ห้ามเกานะพี่น้อง ถ้าเกานี่มันสิถลอกแล้วมันสิแสบนะ เฮาแค่ถูๆ ขยี้ขยี้ให้มันทั่วหนังหัวเท่านั้นเองฮะ แต่ที่แน่ๆ คือห้ามใส่เล็บเกา เพราะว่ามันสิ หนังหัวมันสิเป็นถลอกแล้ว อันนี้มันสิอาการแสบเลยแหละนะ เพราะว่าจังซี่ก็รู้สึกว่าแสบตาอยู่ <laughs> โปะหนังหัว ไอ้แบบใส่ไว้เทิงหัวแล้ว เฮาเอาผ้ามาห่อไว้เด้อพี่น้องเด้อ แบบคลุมไว้นะ จากโดยประมาณจาก 10 ถึง 15 นาทีเท่านั้นเองต่อครั้งนะครับ แล้วเฮาก็ไปสระน้ำออกตามปกตินี่แหละ ใส่ ยาสระผมอีหยังนั่นน่ะ สระตามปกติเลย บ่มีปัญหา คือเฮาทำตอนที่เฮาคิดว่ามื้อใดเฮาสิสระผมนะพี่น้องนะ ก่อนสิสระผมเอานี่มาโปะไว้จัก 10 ถึง 15 นาทีแล้วก็ไปสระผม <laughs> โอ้ย อันนี้อีหลีนะพี่น้อง เพียงแค่ว่าคนบ่รู้จักเท่านั้นเอง เท่านี้แหละ ง่ายๆ วิธีกำจัดรังแค แล้วก็อาการคันหนังหัวนะพี่น้องนะ อันนี้ใส่จักสามสี่เทื่อนี่ บ่มีอาการคัน บ่มีรังแคให้รำคาญเลยนะพี่น้องนะ <laughs> แค่เฮา บ่แม่นว่าเฮ็ดติดต่อกันนะพี่น้อง จักอาจสิสองมื้อสามมื้อครั้งหนึ่งจังซี้นะ จักสามสี่เทื่อเท่านั้นเอง รังแค อาการคันหนังหัว เปิดอาดลาดไปแล้ว หัวหอมมันไล่ไปแล้ว แค่รู้และทำ พวกปัญหาเรื่องรังแค เรื่องคันหัวก็เบิดไปแล้วนะ <laughs> ด้วยหัวหอมแดงเนี่ย <laughs> ง่ายคักยังว่า เป็นของบ่น่าเชื่อดอก แต่ว่ามันเห็นผล ไผคันหนังหัว รังแคเยอะ ทดลอง ลองทำเท่านั้นที่สิรู้ สวัสดีครับ